ครับนะผมอยู่กับพราหมณ์หนูนะครับนะนี่พราหมณ์หนูวันนี้ก็มา
มาที่วัดป่าใต้พัฒนารามครับมาน้อมส่งหลวงปู่บุดดา
ครับ นะ ครับ
ปัญญาธโรอายุ111 ปีเข้าสู่นิพพานนะครับ
โอ้ฮะ
ด้วยความคุ้นเคยกันตั้งแต่หลวงปู่ยังไม่ดังนะครับในช่วงนั้น
ครับ ครับ
หลวงปู่บุดดานี่ท่านเป็นพระน้องชายของหลวงปู่ทวนบุษวโร
ครับ
นะครับแห่งวัดโป่งยางจันทบุรี
ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่หลวงปู่ทวนเนี่ยท่าน พุทธาภิเษกวัตถุมงคลเนี่ยซึ่งสมัยก่อนเนี่ยท่านดังมากก็จะนิมนต์หลวงปู่บุดดาไปร่วมนั่งปกพุทธาภิเษกนะในส่วนของศิษยาสานุศิษย์ในสายของหลวงปู่ทวนเนี่ยก็เลยหันมา มาศรัทธาหลวงปู่บุดดาด้วยเพราะว่าหลวงปู่ทวนเนี่ยเวลาท่านเป็นผู้มาร่วมวางรากฐานในการสร้างพระอุโบสถหลังนี้นะ
โอ้ ครับ
หลวงปู่ทวนได้บริจาคเงินมา100,000 บาทนะตอนนั้นนะเพื่อจะให้หลวงปู่บุดดาเนี่ยได้มาสร้างโบสถ์ทุกครั้งแม้กระทั่งหลวงปู่บุดดาป่วย
ครับ ครับ
นะหลวงปู่ทวนเนี่ยท่านก็จะให้ลูกน้องมากลางดึกเลยให้ลูกศิษย์เนี่ยขับรถมาส่งท่านกลางดึกเลยเพื่อนะจะมาหาพระน้องชายนะด้วยความผูกพันความรักกัน
อืม อืม ครับ
นะด้วยความเป็นพี่ชายน้องชายกัน
อืม
นะครับจนกระทั่งหลวงปู่ทวนเนี่ยมรณภาพไปหลวงปู่บุดดาก็ยังคิดถึงแล้วก็ถามหาอยู่ตลอดเวลาเจอหน้าผมก็ถามว่าอ้าวพราหมณ์หลวงปู่ทวนโอ้ยมาถึงนี่เลยเนี่ยท่านก็จะพูดอย่างนี้นะแล้วยังมีหลวงพ่อโสดสิริธรรมโมวัดเขาหินโค้งอีกองค์หนึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งในยุคนั้นน่ะ เกจิอาจารย์ที่จะนั่งปกในวัดหลวงปู่ทวนน่ะก็จะมีหลวงพ่ออ่องถาวโร
ครับ
นะถ้ำเขาวงกฏ
ครับ
แล้วก็หลวงปู่บุดาปัญญาทโล
ครับ
วัดป่าใต้ของเราหลวงปู่ทวนบุษวโรและหลวงพ่อโสดสิริธรรมโมซึ่งสี่องค์นี้จะขาดไม่ได้เลยเพราะในตำนานเนี่ยเขาได้กล่าวกันไว้ว่านะหลวงปู่ทวนเนี่ยท่านเก่งกสิณไฟ
อืม ครับ ครับ
ท่านสามารถจะเพ่งกสิณไฟ
ครับ
นะครับ
ครับ เรียก เนี่ยฮะ
ท่านสามารถที่จะเพ่งกสิณไฟได้
ครับ
นะส่วนในหลวงปู่บุตรดาเนี่ยปัญญาทโลเนี่ยท่านเก่งในด้านของวิชา ปัทวี
ครับ
วิชาดินเขาเรียกว่าธาตุดินน้ำลมไฟ
ครับ ครับ
หลวงพ่อโสดเนี่ยท่านเก่งวิชาลมหรือวิชาเสือพยัคฆราชเลย
ครับ อืม ครับ
ตัวแทนกันว่าลม
ครับ
หลวงพ่ออ่องเนี่ยท่านเก่งวิชาน้ำกสิณน้ำคือเย็นแผ่วัตถุมงคลในเย็นก็เลยสมมุติกันนะในคณะศิษย์ว่าเวลาไปเสกวัตถุมงคลเนี่ยถ้ามีสี่เกจิเนี่ยเปรียบเสมือนดินน้ำลมไฟครบเลยในวัตถุมงคล
อืม อ๋อ ครับ ครับ
นะก็จึงนิยมที่จะนิมนต์พระเกจิทั้งสี่รูปนี้ไปนั่งปกอธิษฐานจิตด้วยกัน
ครับ
และด้วยพรรษาการและก็ด้วยอายุการของหลวงปู่บุตรดาเนี่ยท่านอายุมาก
อืม
นะแต่ท่านก็ยังน้อยกว่าหลวงปู่ทวนแต่ท่านก็ถือว่าอายุมากนะท่านก็
อืม
ชอบไปนั่งปกนะและสมัยก่อนยังมีหลวงปู่สิงห์ทอง
ครับ
หลวงปู่สิงห์ทองนี่ก็อายุ100 กว่า106 นะตอนนั้นนะหลวงปู่สิงห์ทอง
ร้อยกว่าอืมฮะ ครับ
และมีหลวงปู่สงฆ์วัดบ้านทรายอีก
โอ้นั่นก็โอ้นั่นก็อายุมาก
นั่นก็ มาด้วยกันหลวงมีวัตถุมงคลอยู่รุ่นหนึ่ง
อืม ครับ
มีทั้งหลวงปู่สงฆ์วัดบ้านทรายหลวงปู่บุดดาปัญญาทโล
ครับ
หลวงปู่ทวนบุษวโลหลวงปู่สิงห์ทองสี่องค์นี้นั่งปกด้วยกันเลยเรียกว่า100
ครับ
กว่าปีทั้งหมดเลย
โอ
100 ก้ว่าปีทั้งหมดเลย
ฮะ ครับ
นะแต่หลวงปู่บุดดาในท่านเมตตานะวัตถุมงคลของท่านเมตตาเก่งพญานกคูกนะเขาล่ำลือกันว่าเก่งนกถึกทือ
ครับ นกคือ
นกถึกทือตำนาน
เห็นว่าหลวงปู่ทวนเนี่ย
ครับ
หลวงปู่บุตรดาบอกว่าในอดีตชาติเป็น พี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกัน
โอ้ไม่บอกว่าระลึกชาติได้ประมาณนั้นนะ
ระลึกชาติได้ประมาณนั้นครับ
ว่าเวลาที่หลวงปู่ทวนท่านละสังขารหลวงปู่บุดดาเหมือนมีน้ำตา
ชาติได้ ท่านร้องไห้ครับ
ร้องไห้ใช่ไหม
วันนั้น วันที่อาบน้ำศพหลวงปู่ทวนนะท่านก็ไปแล้วก็มีพิธีที่จะบวงสรวงเพราะว่ากำหนดการของเหรียญมหาลาภเนี่ยมันกำหนดไปแล้วพระเกจิเนี่ยนิมนต์มาทั่วประเทศไทยแล้วก็เลยไม่ได้หยุดการพุทธาภิเษกแต่เราพุทธาภิเษกกันแบบเงียบๆในโบสถ์ก็เลยนิมนต์หลวงปู่บุดดาเนี่ยขึ้นไปจุดเทียนชัยหลวงปู่บอกว่าวันนี้เราจุดไม่ไหวหรอกเราไม่มีกำลังใจไม่มีแรงที่จะจุดเทียนชัยนะหลวงปู่ท่านร้องไห้เสียใจมากกับการจากไปของหลวงปู่ทวนนะครับณวันนี้นะณปัจจุบันนี้พระทั้งสองรูปก็คงจะเข้านิพพานและได้ไปพบกันในนิพพาน
อ๋อ อ๋อ ครับ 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 อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อฮะ พบกันเลย ฮะเพราะจริงๆเนี่ยทางหลวงปู่บุตรดาก็ได้มีทำให้เตียงไว้ที่นี่นะ
นะก็ถือว่า ใช่ครับ
ทำเตียงไว้
ทำเตียงไว้
นะเพื่อจะให้หลวงปู่ทวนเนี่ยมานอนแต่ปรากฏว่าหลวงปู่ทวนนะนอนได้ครั้งเดียว
นอนได้ครั้งเดียว
แล้วก็ไม่ได้มานอนอีกเลย
ไม่ได้มานอนอีกเลยและเวลาพุทธาภิเษกนะถ้าเอาวัตถุมงคลมาจากทางจันทบุรีท่านก็จะนำรูปหลวงปู่ทวนมากอดด้วยนะแล้วก็นั่งพุทธาภิเษก
ครับ ครับ โอ
นี่ด้วยค้วามรักของพระเกจิอาจารย์ผู้มีอายุมากท่านรักกันมากนะในส่วนของหลวงปู่ทวนแล้วก็หลวงปู่บุตรดา
แสดงว่าท่านรักกันมาก อืม ครับ
นะครับนะแล้วก็ปัจจุบันนี้111
ฮะ
ปีนะที่ท่านละสังขารไปก็ถือว่าอายุมากเลยทีเดียวนะครับอายุมากเลยทีเดียวเดี๋ยวเรา
111ปี ครับครับ อืม ฮะ
นะก็จนกระทั่งในบั้นปลายชีวิตท่านได้มารับพระราชทานนะเป็นพระราชมงคลวชิราธรเนี่ยนะ
ครับ ครับ
จากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเกียรติเนาะเป็นเกียรติแก่คณะศิษยาสานุศิษย์นะก็ถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะครับแล้วก็ท่านก็มรณภาพด้วยอาการสงบด้วยโรคชราก็คือท่านแก่แล้วไม่ไหว
ครับ อืม ครับ อ๋อ อ๋อ โรคชรา ครับครับ
คือจิตใจสภาวะจิตของท่านเนี่ยไหวแต่ว่าร่างกายสังขารมันไม่ไหวก็เหมือนใบไม้ที่มันเขียวแต่มันก็ยังร่วงเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วนะครับ
อืม นะฮะ โอ้ ครับนะก็มี พระอาจารย์น้อย
พระอาจารย์น้อย
หรือหลวงพี่น้อยดูแลอย่าง
ที่เป็นคน ดูแลตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครูบาน้อยที่ท่านดูแลเริ่มต้นตั้งแต่หลวงปู่บุดายังไม่ดัง
ครับ ครับ
นะตอนก่อนนี้ไปหลวงปู่บุดาไปครูบาน้อยก็ไปวัดโป่งยางนะวัดหลวงพ่ออ่องไปไหนเขาก็ไปหมด
อ๋อ ครับ
นะครูบาน้อยท่านดูแลมาจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายครูบาน้อยก็ดูแลเหมือนความกตัญญูกตเวทิตาคุณ
ครับ
นะชาติที่แล้วก็คงจะเป็นลูกเป็นหลานที่คอยดูแลซึ่งกันและกัน
อืม เห็นว่าป้อนข้าวให้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ดูแลป้อนข้าวเช็ดตัว
ทุกสิ่งอย่างเลยนะทุกสิ่งอย่างเลยท่านก็ถือว่าเป็นพระอุปถากเลยทีเดียวนะครับของหลวงปู่บุตรดาวันนี้มาแอบเห็นท่านก็เศร้า
อ๋อ ครับ อืม วัน อ๋อ
ซึมเลยเหมือนกัน
วันนี้เป็นวันแรกที่มีการเคลื่อนย้ายสรีระสังขาร
ใช่ครับผม
นะแล้วก็มีการรดน้ำนะเขาเรียกว่าส่งน้ำหลวง
สรงน้ำหลวงพระราชทาน
พระราชทานนะครับแล้วก็คืนนี้เป็นคืนแรก
ครับผม อันนี้เป็นคืนแรก
นะจุดที่เขามาตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่มาตรงนี้เขาจะมีจุดให้เราได้จุดธูปเทียนจุดธูปนะเพื่อ
มาตรงนี้ก่อน ฮะฮะ ครับ
ขอขมากรรมแก่หลวงปู่นะบางครั้งเราเคยล้อเล่นกับหลวงปู่ไปบ้าง
ครับ อ่าฮะ
นะมันอาจจะเป็นติดกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยเราก็มาขอขมากรรมหลวงปู่อโหสิกรรมซึ่งกันและการให้อโหสิกรรมให้ลูกหลานนะลูกหลานล้อเล่นกับหลวงปู่ไปเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหรอก
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
นะจะได้ไม่เป็นกรรมติดกับลูกหลานไปนะหลวงปู่ท่านไม่เอากรรมกับเราหรอกแต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องอโหสิกรรมก็ขออโหสิกรรมจากหลวงปู่ซะนะมาจุดธูปนะกันที่หน้าด้านหน้า
อ๋อ อ๋อ ฮะ ตรงนี้ก็เป็นรูปนะ
เป็นรูปของหลวงปู่ครับ
รูปของหลวงปู่นะนี่ฮะ
เป็นรูปของหลวงปู่
รูปหลวงปู่ก็มาไหว้ตรงนี้เพราะตรงนี้จุดธูปได้ข้างในจุดไม่ได้
ใช่ครับ จุดแรกข้างในจุดไม่ได้
นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงนู้นก่อนเดี๋ยวนะพราหมณ์หนูนะเพราะว่ามันมีกำหนดการ
อ๋อครับผม
นะมีกำหนดการอยู่ตรงนู้นนะฮะ เดี๋ยวพราหมณ์หนูจะอธิบายกำหนดการให้ฟังคร่าวๆนะครับสำหรับกำหนดการนะฮะ นะตรงนี้ นะเดี๋ยวคน เกิดว่าจะมาเนี่ย นะตรงนี้ยังไม่มีรายละเอียด
ยังไม่มีรายละเอียดแต่ว่าการสวดพระอภิธรรม
ยังไม่
19:30 น.
ครับ
นะครับเนี่ยนะ16 17 18 19 20 21 22 นะครับแล้วเดี๋ยวก็ต้องถามอีกทีหนึ่งเห็นว่าเขาจะสวดเป็นเดือนนะครับ
ครับ ส่วนเป็นเดือนนี่เขามีรายละเอียดตรงนี้คุณเนี่ยพราหมณ์หนูฮะ
ครับ
นี่ วันนี้ ใช่ไหม
ในช่วงวันนี้อันนี้ช่วงของวันนี้ที่ผ่านไป
ช่วงวันนี้ ที่ผ่านไป
นะครับในช่วง 9 โมงเคลื่อนสรีระสังขารของพระราชมงคลวชิราธรหลวงปู่บุดดา
ครับ ครับ
อายุ 111 ปีของเราเนี่ยมายังศาลาการประเรียนของวัดป่าใต้
ครับ
นะครับและในเวลา 9:30 น.จนกระทั่งถึง 15 นาฬิกาเนี่ย
ครับ
คณะสงฆ์และศิษยาสานุศิษย์เนี่ยได้ร่วมกันในการส่งน้ำ
ครับ
นะเป็นการส่งน้ำขอขมาลาโทษ
ครับ
นะครับและคณะสงฆ์ศิษยาสานุศิษย์เนี่ยพร้อมกันที่วัดป่าใต้นะพร้อมกันที่ศาลาการประเรียน
ครับ
ในเวลา 16 นาฬิกาเนี่ยเจ้าหน้าที่อัญเชิญน้ำหลวงนะครับสงศพมาถึงบริเวณพิธี
ครับ
นะครับทุกคนต้องอยู่ในการสงบนิ่ง
ครับ
นะครับเจ้าหน้าที่อัญเชิญน้ำหลวงศพไปตั้งบริเวณศีรษะด้านขวาของสรีระสังขารพระเดชพระคุณหลวงปู่บุดดา
ครับ
นะครับหลังจากนั้นนายปริญญาโพธิสัตย์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ยประธานในพิธีจะได้ทำการ ส่งน้ำสงศพ
ครับ
นะครับเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังทำพิธีสุกรรมศพบรรจุใส่หีบนะครับประธานในพิธีทอดผ้าบางสกุลทั้ง10ไตร
ครับ ครับ
นะครับพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้ง10รูปเนี่ยพิจารณาผ้าบางสกุล
ครับ
จบแล้วนะครับพระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์10รูปลงจากอาสนะพิธีกรเรียนเชิญประธานในพิธีจุดธูปเทียนเครื่อง5หน้าตู้พระพิธรรมประธานในพิธีจุดธูปเทียนเครื่อง5หน้าตู้พระพิธรรมพิธีกรราธนาธรรมพิธีกรทั้งพิธีธรรมทั้ง4รูปสวดพระอภิธรรมประธานในพิธีทอดผ้าบางสกุลและกรวดน้ำพระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนาพิธีเป็นการอำนวยอวยพร
ครับ ครับ
นะครับกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธี
ครับ
ซึ่งเสร็จพิธีกันไปแล้วในช่วงเย็น
ในช่วงเย็น
ในช่วงนี้อีก
นะ
19:30 น.ก็เป็นการสวดพระอภิธรรมให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าร่วม
ครับวันนี้คนมากันเยอะเห็นรถจอดเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวพาหนูจะพาเข้าไปดูด้านในเพราะว่าเขาจัดได้
คนมาเยอะเลย เรายัง พาไปชมด้านในเขาจัดไว้สวยสดงดงาม
สวยเลยนะฮะ
สมเกียรติกับพระเดชพระคุณหลวงปู่บุดดาได้สร้างคุณูปการไว้ในพระพุทธศาสนา
ครับ ครับนะตรงนี้นะฮะ
นะครับได้
ก็เป็นทางเดินเข้านะฮะสองข้างทางก็จะมีนะมีดอกไม้ประดับ
ดอกไม้ นะครับ
นะนี่
ด้านบนก็มีพุ่มโพเงินโพทองนะครับ
ครับ
นะ ซึ่งเนรมิตเหมือนสวรรค์นี่แหละครับว่าง่ายๆเนาะมองมาก็เหมือนสวรรค์
อ่าฮะ เหมือนสวรรค์นะฮะ
เหมือนสวรรค์นะครับเพราะว่าหลวงปู่นั้นสร้างคุณูปการไว้ให้วัดป่าใต้และสร้างคุณูปการไว้ให้จังหวัดสระแก้วนั้นมากมายหลายประการเลย
โอ
ทั้งโรงเรียน้ทั้งวัดทั้งสถานที่ต่างๆมาขอความอนุเคราะห์จากพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ย
ครับ
มากมาย
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปกราบสรีระของหลวงปู่
ใช่ครับ
นะครับ
ซึ่งตอนนี้เรายังบรรจุอยู่ในหีบทอง
อ่าฮะ
นะครับแต่เดี๋ยวอีกเห็นว่าไม่นานก็คงจะบรรจุในโลงแก้วนะครับแต่ตอนนี้ต้องทำไปตามพิธีหลวงก่อน
ครับ อ๋อ
นะครับ
แล้วก็มีมโหรีดนตรีไทยบรรเลงตลอด
ใช่ครับ ครับนี่ก็คือสรีระสังขารพระเดชพระคุณหลวงปู่บุดดานะครับได้บรรจุไว้นะครับนี่คือหุ่นขี้ผึ้งนะครับก็ถือว่าเหมือนมาก
อ๋อนี่เป็นหุ่นขี้ผึ้งโอ้แต่เหมือนมากเลยนะ
เหมือนมากเลยครับเหมือนมาก
โอ้ นะเหมือนหลวงปู่บุดดามากเลยนะครับ หุ่นขี้ผึ้งนะ
นะตุ๊กตาพวกนี้พญาครุฑพญานาคพวกนี้ก็สมมุติว่าเป็นป่าหิมพานต์
อ๋อ
สมมุติว่าเป็นป่าหิมพานต์นะครับเพื่อ
สมมุติว่าเป็นป่าหิมพานต์นะ ตรงนี้เป็น นะตรงนี้เป็นตาตั้ง
อันนี้เป็นตาตั้งนะครับในการเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเป็นชั้นราชนะครับโดยเพิ่งได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์ไปนะครับเมื่อไม่นานนี้เองเมื่อต้นปีนี้เอง
ครับ อ๋อ ครับ
นะครับ ก็ถือว่า เป็นเครื่องประดับนะครับให้สมเกียรติกับพระเดชพระคุณหลวงปู่นะครับที่ได้สร้างคุณูปการไว้ในพระพุทธศาสนานะครับ
มโหรีก็เต็มวงนะ
เต็มวงเลยครับ เขาเรียกเก้าโค้งเลย
ฮะ
โหรีเก้าโค้งครับเขาเรียกเต็มวง
ครับ
นี่ก็มีพระเกจิอาจารย์หลายรูปด้วยกันมานะครับที่หลวงพ่อโสดก็มาแต่ไม่รู้ท่านไปไหนซะแล้ว
ครับนะ ก็เดี๋ยวจะมี ศิษย์คณะศรัทธาก็ทยอยมาเรื่อยๆเพราะยังไม่ได้ถึงเวลา
ใช่ครับ ไม่ถึงเวลา
ครับ อันนี้รูป หลวงปู่บุดดาตอนนั้นท่านยังแข็งแรงอยู่
ตอนนั้นท่านยังแข็งแรง
นะท่านยัง
ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ106 ปีได้
อ๋อ106 ปีแล้วเหรอ
ใช่ครับตอนนั้นน่าจะ 106 ปีแล้ว
โอ้ 106 ปีแล้วนะครับนะ
ใช่ครับตอนนั้นน่าจะ 106 ปีแล้ว
โอ้แต่เขาตกแต่ง เหมือนป่าจริงๆเลยนะ
เหมือนป่านะครับดอกไม้สดนะแล้วก็
ป่า นะป่าหิมพานต์นะ
หิมพานต์
เดี๋ยวเราไปดูตรงพวงหรีดหน่อยไหมว่ามีพวงหรีดมีใครมา
ได้ครับ มากมายหลายท่านเลย
มากมายเลยนะ
มากมายเลย
พวงหรีดเต็มบริเวณเลยฮะ
ใช่3-4 เต็นท์เลย แม้แต่พวงหรีดของอาจารย์สลาคุณวุฒิก็มีมา
ตรงนี้เป็นสุพระ
ศูนย์พระวัตถุมงคลวัด เป็นศูนย์วัตถุมงคลวัดเลยคนที่ต้องการเช่าหาก็มาได้เลยผมก็เห็นหลวงพ่อโสดมาแล้ว
อ๋อเนี่ยฮะหลวงพ่อโสดวัดเขาอินโค้งฮะ
นี่ครับนะท่านมาจากจันทบุรี
นะ นี่ฮะโอ้ตอนนี้กำลังดังเนี่ย
นะครับมาจากจันทร์ ตอนนี้กำลังดังครับเจ็ดป่าช้าดินเจ็ดป่าช้า
เหรอ
ครับขุนแผนราชาพยัคฆ์
โอ้คุณแผนนะราชาพยัคฆ์
ครับผม
นะ